PCX นะครับ มาติดตั้ง สามสิบ วัตต์นะครับผม สามสิบ วัตต์ตำแหน่งโช้คหน้าแบบนี้นะครับ ขาก็ขาของทางเรานะครับ มาดูลำแสงกันครับผม อ่า นี้แสงสีขาวนะครับ คือไฟต่ำนะครับ แล้วก็เป็นแสงขาวเหลืองแบบนี้ครับ แล้วอันนี้เพิ่มเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟเหลืองแล้วก็ไฟพาร์ทเหลืองนะครับ เปิดขาวก็พาร์ทเหลืองได้นะครับ แบบนี้ครับ เปิดแช่ได้ พาร์ทได้นะครับ อ่า ดูว่าแยงตาไหมนะครับ มาดูหน้ารถ อ่ะ ครับ ตำแหน่งโช้คหน้าก็ไม่ได้แยงตานะครับ ดูแสงนะครับ แสงก็วิ่งลงพื้นแบบนี้ครับ โอเคนะครับ